รวมความว่าใจของคนเราทำงานสี่อย่าง คืองานรับงานจำงานคิดและงานรู้ งานเหล่านี้เป็นงานละเอียดทั้งสิ้น ในโลกนี้ไม่มีอะไรทำได้นอกจากใจอย่างเดียวเท่านั้น มาต่อกันเรื่องหน้าที่ของใจครับนะ จิตหรือใจเนี่ยนะที่อาศัยอยู่ในร่างกายนั้นอยู่ในฐานะเป็นนายของร่างกายคำเปรียบเทียบเก่าแก่และยังเหมาะสมอยู่ตลอดเวลาก็คือคำเปรียบเทียบที่ว่าร่างกายเปรียบเหมือนเรือนใจเหมือนเจ้าของซึ่งหมายความว่าใจแม้จะเป็นผู้อาศัยร่างกายก็อาศัยในเชิงเป็นที่พำนักเท่านั้นแต่การบริหารกิจการต่างๆในร่างกายขึ้นอยู่กับใจทั้งสิ้นร่างกายของคนเป็นธาตุผสมเช่นเดียวกับวัตถุที่ผสมขึ้นด้วยธาตุชนิดอื่นๆเช่นต้นไม้หรือเถาวัลย์แต่ร่างกายของคนมีข้อแปลกคือนอกจากจะถูกผสมขึ้นด้วยวัตถุธาตุธรรมดาแล้วยังมีธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งสิงอยู่ด้วยคือใจ งานของใจข้าพเจ้าอธิบายไว้มากแล้วในหนังสือปาฐกถาเรื่องจิตไม่น่าจะนำมาพูดในที่นี้อีกเพราะจะทำให้รสของเรื่องเขวไปกลายเป็นพูดมากเข้าว่าผิดแนวทางของข้าพเจ้าแต่ถ้าจะไม่พูดไว้เลยถือว่าตัวได้พูดไว้ที่อื่นแล้วก็จะเป็นการลงโทษท่านผู้อ่านหนังสือนี้และคงจะมีท่านผู้ฟังอยู่มากเหมือนกันที่ไม่ได้อ่านไม่ได้ฟังเรื่องที่ออกชื่อมาแล้วก็คือเรื่องปาฐกถาเรื่องจิตนะครับนะเดี๋ยวผมเอามาอ่านให้ฟังในโอกาสต่อไปเนาะ เมื่อเกิดห่วงทั้งหน้าทั้งหลังอย่างนี้จะให้ข้าพเจ้าทำอย่างไรตกลงเดินสายกลางคือพูดไว้นิดหน่อยดีกว่าไม่ถึงกับทำให้คนเก่ารู้สึกว่าซ้ำและไม่ถึงกับทำให้คนใหม่รู้สึกว่าขาดโอ้คำนี้ดีนะไม่ทำให้คน เก่ารู้สึกว่าซ้ำและไม่ถึงกับทำให้คนใหม่รู้สึกว่าขาดอืมคำนี้คำนี้ดีใช้ได้นะได้ว่าแล้วว่าใจมีหน้าที่ปกครองร่างกายหรือบริหารร่างกายอำนวยการนอนเมื่อง่วงอำนวยการกินเมื่อหิวอำนวยการรักษาพยาบาลเมื่อป่วยอำนวยการตกแต่งเมื่อมีงานนี่ว่ารวมๆถ้าแยกงานของใจออกเป็นเรื่องเป็นราวใจทำงานเหล่านี้โอ้ละเอียดนะเนี่ยคือหนึ่งรับ นะรับทุกข์รับสุขที่เกิดขึ้นสองจำจำเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นสามคิดคิดบังคับบัญชาร่างกายสี่รู้รู้เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น จำงานของใจง่ายๆว่ารับจำคิดรู้งานของใจสี่แขนงนี้ตรงกับอาการที่เรียกว่าขันธ์ห้ายกเว้นรูปขันธ์เสียนะขันธ์ห้ามีรูปนะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับรับจำคิดรู้นะใจใจคือรูปนะที่เหลือเป็นนามหมดรับจำคิดรู้ นักศึกษาทางธรรมะเข้าใจดีคือตัวคนเราคนหนึ่งหนึ่งนี้ประกอบด้วยส่วนสำคัญห้าส่วนคำว่าส่วนนั้นภาษาทางธรรมะเรียกว่าขันธ์ขันธ์แปลว่าส่วนเนาะทุกคนคงจะเคยได้ยินคำว่าขันธ์ห้าซึ่งหมายถึงส่วนห้าส่วนที่ประกอบขึ้นเป็นตัวคนคนหนึ่งเพื่อการฉงนข้าพเจ้าจะลากเส้นให้ดูประกอบนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ นะคนมีกายรูปแล้วก็มีใจ นะครับกายรูปก็ได้แก่ร่างกายนะใจก็จะมีสี่อาการก็คือเวทนาคือการรับสัญญาคือการจำสังขารคือการคิดคิดปรุงนะวิญญาณคือการรู้ตามเส้นโยงนี้ข้าพเจ้าขยายส่วนประกอบของคนคนหนึ่งออกให้ท่านพิจารณาคือคนเราคนหนึ่งนี้ถ้าพูดถึงส่วนประกอบอย่างย่อๆแล้วก็มีอยู่สองส่วนคือกายกับใจส่วนกายไม่มีปัญหาคือเนื้อตัวเราทั้งหมดตั้งแต่ผมบนศีรษะลงจดเท้าที่พูดอยู่นี้พูดเรื่องใจใจทำงานสี่อย่างนับงานของใจเป็นภาษาพระว่าเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนับอย่างภาษาไทยๆว่ารับจำคิดรู้ตามเส้นโยงนี้ถ้าอ่านลงทางเส้นดิ่งจากรูปก็ตรงกับขันธ์ห้านั่นเองคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณโปรดพิจารณางานของใจอีกนิดด้านรับหมายความว่าผลของการกระทำทั้งสิ้นในตัวเราไม่ว่าจะเป็นธรรมทางกายหรือธรรมทางใจเกิดผลเป็นสุขหรือทุกข์ใจเป็นผู้รับผลนั้นใจรับทั้งผิดรับทั้งชอบกายไม่รู้เรื่องด้วยเท้าเดินไปเหยียบถ่านไฟใจก็เป็นผู้ร้อนเป็นผู้ทุกข์คอได้สวมพวงมาลัยใจก็เป็นผู้ยินดีปรีดาลำพังร่างกายล้วนๆถ้าชักใจออกเสียแล้วก็หมดความรู้สึกไม่รู้สุขไม่รู้ทุกข์ดูแต่คนตายก็แล้วกันเขาถูกฝังก็ไม่รู้สึกอึดอัดเขาถูกเผาก็ไม่รู้สึกร้อนใครขอนำพวงหรีดไปวางไว้ให้เต็มไปหมดจะได้ดีอกดีใจสักนิดก็เปล่านอนเฉยเลยนั่นแหละร่างกายล้วนๆที่มันยุ่งยากอยู่ทุกวันนี้ผ้าแพรกี่สีกี่ทรงก็ไม่พอทองหยองกี่บาทกี่ตำลึงก็ไม่พอนั่นมันเป็นเรื่องของใจต่างหากสิ้นใจแล้วฟืนไม้แสมสักหอบสองหอบก็พอแล้วโอ้โห จริง นะ เยอะก็เพราะใจนี่แหละนะครับคนเราถ้าเกิดว่า นะมีแต่กายอย่างเดียวนะก็ไม่ต้องการอะไรเลยนะพอมีใจปุ๊บก็ ก็ก็เรื่องเยอะนะเป็นธรรมดานะครับเมื่อกี้ด้านรับนะครับด้านรับถูกไหมอ่าถูกนะต่อไปด้านจำใจของคนเรามีสมรรถภาพพิเศษอีกด้านหนึ่งคือเมื่อมีสิ่งใดปรากฏขึ้นในกระแสจิตจิตก็จะจำสิ่งนั้นไว้เช่นจำความรู้ที่เล่าเรียนมาจำคนที่เคยพบเห็นกันจำเงินทองข้าวของที่เคยมีจำคำพูดที่เคยฟังและจำการกระทำของตนเองรวมความว่าเมื่อมีสิ่งใดปรากฏขึ้นในใจครั้งหนึ่งแล้วจิตก็จะจำสิ่งนั้นไว้จะจำได้นานเท่าไหร่แล้วแต่เรื่องที่เกิดขึ้นถ้าเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความสะเทือนใจอย่างแรงมากสะเทือนใจใช่ต้องสะเทือนใจนะใจก็จำไว้ได้นานมากถ้าเป็นเรื่องสะเทือนใจน้อยก็จำไว้ได้ไม่สู้นานนักโอ้อยู่ที่ความสะเทือนอันนี้จริงเลยนะเช่นคนเราที่รับการแนะนำให้รู้จักเพียงผิวเผินเราอาจจำหน้าเขาได้ไม่กี่วันแล้วก็ลืมแต่สำหรับคนที่เราเกิดความรักใคร่พึงใจอย่างแรงมากหรือโกรธเคืองกันถึงขนาดเราอาจจำหน้าเขาได้ไม่มีวันลืมตลอดชีวิตก็เป็นได้รวมความว่าหมดทั้งเนื้อทั้งตัวของคนเราใจเท่านั้นที่ทำหน้าที่จำเรื่องต่างๆไว้ ด้านด้านรับนะด้านจำต่อไปด้านคิดด้านคิดหมายความว่าใจเป็นผู้คิดทำอะไรอะไรต่างๆคิดจะนอนคิดจะตื่นคิดจะกินคิดจะเรียนเรียกว่าคิดไปสั่งการไปร่างกายจริงๆคิดอะไรไม่เป็นเลยตัวร่างกายเนี่ยคิดไม่เป็นแต่ มีใจถึงคิดเป็น ด้านรู้ด้านสุดท้ายแล้วความรู้เรื่องต่างๆก็เป็นเรื่องของจิตของใจอีกเหมือนกันเช่นรู้รูปที่เห็นด้วยตาสวยไม่สวยสูงต่ำดำขาวสั้นยาวรู้เสียงที่เข้ามาในช่องหูว่าเพราะหรือไม่เพราะเสียงแข็งกระด้างหรือเสียงนุ่มนวลเสียงทุ้มเสียงแหลมรู้กลิ่นที่ผ่านมาทางจมูกว่ากลิ่นหอมกลิ่นเหม็นรู้รสที่ลิ้มด้วยลิ้นว่าขมเปรี้ยวจืดหวานรู้สัมผัสทางกายว่าเย็นร้อนอ่อนแข็งและรู้อาการของใจเองด้วยใจจะคิดร้ายกับใครคิดจะหลอกลวงใครใจก็รู้ตัวว่าคิดอย่างนั้นอยู่ตกลงว่าพฤติการต่างๆทั้งทางกายและทางใจใจย่อมรู้เรื่องด้วยทั้งสิ้น ใจนี่แหละคือ นะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราถือเจตนาเป็นตัวกรรมถือใจนี่แหละนะครับเป็นตัวกรรม รวมความว่าใจของคนเราทำงานสี่อย่างคืองานรับงานจำงานคิดและงานรู้งานเหล่านี้เป็นงานละเอียดทั้งสิ้นในโลกนี้ไม่มีอะไรทำได้นอกจากใจอย่างเดียวเท่านั้น และแม้ในพวกใจด้วยกันซึ่งมีอยู่คนละใจเวลาทำงานเหล่านี้ก็แยกกันทำคือเป็นเรื่องจำเพาะต่างคนต่างทำจะทำแทนกันไม่ได้ยกตัวอย่างความรู้เช่นรู้จักอ่านรู้จักเขียนใครๆก็ต้องเรียนกอไก่ขอไข่ด้วยใจของตัวเองทั้งนั้นลูกใครหลานใครถ้าอยากรู้ก็ต้องเรียนเองจะถือว่าพ่อได้ปริญญาแล้วลูกไม่ต้องเรียนอยู่เฉยๆไปก็รู้เองอย่างนี้ไม่ถูกต้องไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องรู้อะไรใหญ่โตแม้แต่รสอาหารไม่ว่าไหนเผ็ดไหนเค็มเราต่างคนต่างก็รู้แม้ว่าจะนั่งร่วมวงรับประทานอาหารอยู่ด้วยกันก็จริงความรู้ว่าอร่อยแค่ไหนอร่อยอย่างไรอร่อยมากอร่อยน้อยเท่าไรก็ต่างคนต่างรู้มาตรงนี้บางท่านอาจคิดสงสัยว่างานบางอย่างใจคนละดวงก็ช่วยกันทำได้เหมือนกันเช่นมีปัญหาอะไรยุ่งๆเราก็ช่วยกันคิดช่วยกันขบเหล่านี้ความจริงแม้การช่วยกันคิดนั้นการทำงานของจิตใจจริงๆก็ต่างใจต่างทำเป็นแต่ว่าทำเสร็จแล้วจึงเอาผลงานมายื่นให้อีกฝ่ายหนึ่งเท่านั้น ที่พูดตอนนี้ต้องการชี้ให้เห็นสมรรถภาพของใจว่าใจเป็นธรรมชาติที่คล่องแคล่วสามารถทำงานสำคัญละเอียดได้หลายอย่างก็เป็นการชี้ให้ท่านดูไว้ว่าใจของคนที่ท่านจะครองนั้นมีสภาพเป็นอย่างนี้และที่เอามาว่านี้เฉพาะเรื่องงานของใจเพียงย่อๆเท่านั้นท่านผู้ใดต้องการทราบรายละเอียดมากกว่านี้โปรดดูหนังสือปาฐกถาเรื่องจิตตอนที่ว่าด้วยกิริยาอาการลักษณะและที่อยู่ของจิต ต่อไปนะครับก็คือเดี๋ยวผมมาอ่านให้ฟังแล้วกันนะเรื่องปาฐกถาของจิตขอจบเล่มนี้ก่อนเนาะก็เป็นไงฮะเข้มข้นดีเนาะหน้าที่ของใจนะมีนะรับจำคิดแล้วก็รู้เนาะลอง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  ลองอันนี้เป็นธรรมะขั้นสูงเลยนะเป็นเรื่องของขันธ์ห้าเลยนะนะลองเอาไปพิจารณาใช้กับชีวิตประจำวันดูนะครับอ่ะโอเคจบบทที่สิบนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันบทหน้านะคือเรื่องอาหารของใจนะใจกินอะไรเป็นอาหารนะครับเดี๋ยวมาต่อกันหวังว่า อี พี นี้จะชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ